ครับ ผมพบคุณนายแล้วครับ คุณนายผมมารับกลับบ้านครับ คุณเราไม่ต้องเป็นห่วงครับ ครับ มาพื้
ทักษิณามา
ฮะ สวยแล้ว
นู่น ในหัวไม่หลับซ้าย
เราให้ทักษิณา เห็นนายหัวอยู่กับคุณนายไม่ได้
เดี๋ยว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  เรื่องไปแล้วเหรอโมเราตายมัดแล้ว
ฮะ ทำเรือ ว้าวที่
ไม่โล ยังคิดไม่ทัน
ทักษิณา นี่แล้ว คุณรอให้รถก่อนนะ ว่าไง
นายหัวครับ ทักษิณามากครับ
ฉันเห็นแล้ว เปิดสะพานด่วนเลย
ครับ เปิดสะพานเร็วได้
รถบอสนี่
ไปพักกันเถอะค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ รถ พอดีว่า เพื่อนวันเขาเกิดอุบัติเหตุอะ แล้วทางโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าเขาไม่มีญาติ วันก็เลยรีบไปแล้วก็ ไปอยู่เฝ้าทั้งคืน
มือถือก็มี ทำไมไม่โทรบอก พูดความจริงมาดีกว่า วันไปกับเขามาใช่ไหม
วันขอโทษ
รถน่ะ ไม่ตำหนิวันหรอกนะ เพราะวันหย่ากับปารเมศแล้ว ดังนั้นวันมีสิทธิ์จะคบกับใครก็ได้
แต่วันทำตามใจตัวเองไม่ได้หรอก หน้าที่ของแม่ ลูกก็ต้องมาเป็นอันดับแรก ความสุขของวันเอาไว้ที่หลัง
อย่าอยู่กับฉัน อย่ามารักกัน ทิ้งฉันไว้